สวัสดีครับผม คลิปนี้นะครับเราจะมาต่อเจ้านี้กันนะครับ Shiki เพงอังเป็น Shiki จากฝั่งกำแพงเมืองจีนนะครับน่าจะก๊อปมาจากตัว Revive นะ อ่ะก่อนอื่นเรามาดูกล่องกันก่อนเลยนะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับมีรูปลายเส้นนะครับแล้วก็ด้านข้างก็ไม่มีอะไรมีแต่พวกภาษา เอ่อหยางเป่ยตรงหมุ่งเม้งคืออะไรพวกนี้แหละอ่านไม่ออกหรอกภาษาจีนนะ ดูข้างในเลย ตัวนี้มันชุบทองมาเลย อาราม อารามอารามตาชุบทองอย่างกับโกคอสเลยนะครับ มี action base มาด้วยผมไม่รู้ว่าของแท้มันมีให้มาด้วยหรือเปล่าตัวนี้ผมไม่มีของแท้นะ แล้วก็นี่อะไรวะเนี่ย หลุดมาจากห่อไหนเนี่ย อ้าวอันนี้ห่อห่อนี้แตก <laughs> แต่ช่างมันน่าจะครบแหละ มี สติกเกอร์ decal น้ำนะ ก็ดีดีผมชอบงานจีนตรงเนี้ยมันให้ decal น้ำมาด้วย โอ้ใบประกอบเป็นสีสีด้วยนะ ไซส์ใบประกอบน่าจะเล็กกว่าของทางลุงบันนะครับ ก็ มี รูปประกอบที่ใบประกอบเป็นรูปสีสี ก็เดี๋ยวจะลองประกอบดูนะครับว่าจะออกมาเป็นตัวไหมสาเหตุที่ผมซื้อตัวนี้นะเพราะว่า ผมได้เศษของตัว Shiki Revive มานะครับรวมๆกับตัวอื่นแต่ว่ามันประกอบไม่เป็นตัวแหละผมไม่อยากได้โครงมันจะประกอบเป็นตัวนี้ ปกติผมไม่ค่อยได้ชอบไอตัวชุบทองแบบนี้หรอกแต่รู้สึกว่าเออสีทองมันก็สวยดีแฮะอลามดูเลย พวกชุบทองพวกนี้มันต้อง underglaze เนอะ ถ้าไม่ underglaze เวลาตัดมาจะเป็นแผลเกรดแล้วมันก็จะเห็นเป็นรอยด่างๆ นี่นะครับเขาทำเป็น underglaze มานะไม่รู้ว่าของของเดิมอุ้ยแต่อันนี้มันไม่ underglaze อ่ะ อันนี้มันด้านข้างเลยอ่ะเดี๋ยวต้องเป็นรอยแผลแน่ๆเลย แต่ทองเขาชุบมา ก็ดีอยู่นะ มันไม่ได้ทำให้รายละเอียดจมหายนะยังเห็นมีร่องมีเส้นอยู่นะ ส่วนที่ไม่ได้เป็น ชุบทองนะครับ ก็เป็นตรงฝ่าเท้านะสังเกตลายดูนะครับลายก็ยังเห็นรายละเอียดอยู่นะ รายละเอียดใช้ได้อยู่นะไม่ไม่ไม่ได้ตื้นเกินไปนะครับเอ้ ดูดีเหมือนกันนะตัวนี้ ก็ของมีแค่สามห่อนะครับ เพราะเป็น high grade ร้อยสี่สิบสี่จำนวนแผงก็ไม่ไม่เยอะมาก นี่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นส่วนขานะ นี่นะครับ detail อ๋อมีมีมีรอยพลาสติกบุ๋มตรงนี้ด้วย เห็นนะ แสงจะเห็นนะ อืมบาซูก้านะครับ ก็จะมีลายนิดหน่อย แต่ตรงนี้เห็นชัดๆเลยเป็นรอยพลาสติกบุ๋มนะ แต่ detail ดูอย่าง beam rifle นะครับ รายละเอียดของท่อพลังงานนะ ก็ยังเห็นชัดอยู่นะ รายละเอียดตรงพานท้ายปืนตรงนี้ก็ยังเห็นชัดอยู่ ก็ถือว่าได้อยู่นะ ส่วนสีทองอีกแผงนึงนะครับ โหก็เงางามดีมากเลยนะดูนะ เงาดีจัง ก็เป็น undergate นะครับ undergate ซะเยอะนะ ไม่รู้จะมีด้านข้างแบบไม่ได้เป็น undergate ตรงไหนบ้างนะ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวจะลองประกอบแบบสีทองอันนี้ดูก่อนรอบหนึ่ง แล้วค่อยลองไปเปลี่ยนใส่สีปกติที่ผมมี อันนั้นเป็น part ของแท้นะ ในส่วนของหน้าอกนะครับ กับแพ็คหลัง ก็จะเห็นรายละเอียดเส้นนะค่อนข้างจะลึกอยู่ โอเค ก็ขาอีกส่วนกับ polycap แล้วก็ action base ที่เขาแถมมาให้ และไอชิ้นนี้มันหลุดมาจากไหนเนี่ย ชิ้นตา เป็นชิ้นใสนะครับ polycap action base โอเค อันนี้ค่อนข้างแข็ง ปกติเห็นชอบทุกทีชอบให้มาเป็นพลาสติกนิ่มๆ Effect Part ดาบแสงนะครับ สติกเกอร์แปะแปะตานะ มีให้เลือกหลายหลายแบบด้วย ตาแยก ตาขีด แล้วก็ตาดำ ส่วนของขาดูซิอันนี้บุ๋มไหม ก็ยังเห็นแต่นิดหน่อยนะ ไม่เยอะเท่าอันเมื่อกี้นะ เมื่อกี้เห็นเป็นเป็นรอยบุ๋มลงไปเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาประกอบกันครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เจ้า Shiki จากฝั่งกำแพงเมืองจีนนะครับ ตัวนี้ต้องพูดตรงๆเลยว่าใช้คำว่าไม่คาดหวังไม่ผิดหวังได้จริงๆ เพราะว่าตอนที่สั่งมาผมไม่ได้คาดหวังอะไรกับตัวนี้เลย อย่างที่เกริ่นไปตอนต้นนะครับ คือซื้อมาสั่งมาเพื่อต้องการใช้ข้อต่อมันเท่านั้นเอง แต่พอลองประกอบดูแล้วนะครับ ต้องยอมรับนะว่า สีทองก็ทำมา สวยจริงๆ ดูสิ แวววาวอลามเหลือเกิน แล้วก็ชุบชุบเต็มนะ ไม่มีตรงไหนที่มันดูแบบเป็นแบบด่างๆ หรือชุบแล้วแบบหนาเกินบางเกินไม่มีนะครับ ชุบมาค่อนข้างดีเลย ตำแหน่งการประกอบก็ค่อนข้างดี มีหลายๆจุดที่เป็น undergate แต่ก็จะมีบางจุดที่ไม่เป็น undergate นะ เวลาตัดแล้วก็จะเห็นเป็นแผลขึ้นมานะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะ นี่นะครับ ตรงแขนตรงนี้นะครับ เป็นทั้งสองข้างนะ ถือว่าถือว่างาน งานงานโอเคเลยสำหรับราคาสองแดงนิดๆนะครับสองใบแดงนิดๆแล้วคุณก็จะได้ Shiki ทองอลามอย่างกับโกเซนแบบนี้ถือว่าโอเคเลย เรื่องจุดขยับก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะเพราะว่าตัวนี้มัน โคลนมาจากตัว Shiki Revive อะครับจุดขยับมันก็ดีอยู่แล้วล่ะ นี่นะครับมัน พับข้อส่งข้อศอกดีหมดนะครับ ตรงนี้ผมไม่ได้ผ่าครึ่งนะจริงๆจะตัดผ่าครึ่งก็แล้วแต่นะครับกระโปรงอะไรอย่างนี้นี่นะครับ แล้วก็ตัว บาซูก้า ใส่ล็อกตรงนี้ได้นะครับตรงแพ็คหลังมันจะมีล็อกของมันอยู่ ซึบ จะแน่นนิดหนึ่งนี่นะ แล้ว binder ก็ binder มีมีความรู้สึกเหมือนมันหลวมๆนิดๆเป็นเพราะว่าตรงนี้มัน เอ่อแพ็คหลังมันจะต้องยึดให้แน่นกว่านี้หรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะผมไม่ได้ไม่ได้กดมันเอ๊ะแต่ก็กดสนิทนะ อืม เข่านะครับสองจังหวะ ถ้าตัวนี้ถ้าสีแบบนี้ชุบแบบนี้ถ้าเป็นของของลุงบันนี่ราคาน่าจะดุใช้ได้เลยนะ นี่นะครับให้ดูรายละเอียดนะครับที่เขาชุบมานะ มันก็ไม่ได้หนาซะจนกลบ detail นะครับ ก็ยังมีร่องมีอะไรนะครับ ถือว่าดีถือว่าดีถือว่าดีตัวนี้ถือว่าดีเลย ก็หัวก็หมุนได้ขยับได้ตามปกติไม่มีอะไรมาก อาวุธก็ให้มาตามมาตรฐานนะครับก็มีเคบาซูก้าหนึ่งนะครับแล้วก็ beam rifle นะครับส่วนมือนะครับมีมาให้สองคู่นะครับเป็นมือกำอาวุธกับมือกำกำหมัดเลยนะครับ แล้วก็ effect part นะ เป็น beam saber นะครับมาสองอัน อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าของลุงบันให้มาด้วยหรือเปล่าแต่อันนี้เขาให้ action base มาอันนี้ไม่ใช่เป็นแบบยางๆนะแข็งใช้ได้โอเคเลยแล้วก็ที่ ดีอีกอันหนึ่งที่รู้สึกก็คือ เขาให้ decal น้ำมาด้วย ดีเลยเดี๋ยวจะได้มาใช้ เอาละครับพูดแต่ข้อดีไปเยอะ คราวนี้เราจะมาพูดถึงข้อเสียของเจ้าตัวนี้บ้างนะครับ อันดับแรกเลยคือหนึ่งเลยนะเพราะว่ามันเป็นตัวสีทองวาวแบบนี้แหละ สิ่งที่มัน ทำให้เกิดปัญหามากก็คือรอยนิ้วมือนะครับ ที่ติดอยู่บนตัว โมเดล ผมพยายามแล้ว จริงๆมันมันก็ยากอะนะ ถ้าจะจับมันโดยไม่ให้มีรอยนิ้วมือติดเลยก็อาจจะต้องใส่ถุงมือนะครับ มันมันเงามันเงางามจริงๆมันก็เลยทำให้ ติดรอยนิ้วง่ายด้วย แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือเพราะเป็นการชุบ ทองแบบนี้นะ บางจุดของการประกอบที่ผมเจอปัญหานะก็คือเหมือนกับว่ามัน มันเป็นจุดเล็กๆแหละซึ่งมันหนาเกินไปนิดนึงเราอาจจะต้องใช้สว่านในการ คว้าน ที่เจอก็คือตรงนี้นะครับ ตรง beam saber นะครับ มันจะแยกมาเป็นด้านบน ตรงเหมือนกับบังดาบตรงนี้นะแล้วก็ตัวด้ามดาบมันจะมีแกนเสียบ ตรงนั้นนะมันจะแน่นนิดนึงนะ อย่าพยายามฝืนนะครับอาจจะหักได้ให้ลองเอาสว่านนะครับ คว้านรู ให้มันหลวมสักนิดนึงแล้วค่อยยัดใส่เข้าไป แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือตรง binder นะครับ ตรง binder ตรงเนี้ย จริงๆแล้วอ่ะมันจะเป็นตัวล็อกอยู่ตรงตรง ตรงปีกปีก binder ด้านบนตรงนี้ ตอนแรกที่ผมใส่อ่ะตรงนี้นะครับตอนแรกที่ผมใส่อ่ะ มัน มันเหมือนกับว่าเพราะว่ามันมันมีการชุบแล้วมันหนานะตรงนี้นะมันก็เลยดันให้ binder ประกบไม่สนิทนะครับ เราอาจจะต้องเฉือนไอ้ตัวล็อกออกนิดๆนะครับ บางๆแล้วก็จะดันมันกลับเข้าไป สนิทได้แบบนี้ตอนแรกมันมันจะไม่สนิทเลยมันจะ พยายามดีดตัวออกมาอ้าตลอดเวลา ก็ที่เจอปัญหาก็มีแค่ตรงนี้ สองจุดนี้แหละนอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับ ตัวนี้ถือว่า ดีถ้าใครสนใจอยากได้ สีทองนะครับหุ่นสีทองสวยๆไปตามกันได้นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับเข้ามาแล้วนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับนะกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดแค่อย่างละทีก็พอนะครับไม่ต้องกดสองทีนะครับแล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีและขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ